High risk high return
Return
low risk low return นะคะ ก็คือมันแน่นอนนะว่าตัวประกันสะสมทรัพย์อะค่ะ มันจะได้ผลตอบแทนที่ไม่สูงนะคะ มันมีที่มาที่ไปด้วยนะทุกคนนะคะ อ่า ทุกคนน่าจะเคยได้ยินแบบการลงทุนในตราสารหนี้มาก่อน
ค่ะ
ตราสารหนี้อ่ะก็คือเป็นการลงทุนที่เราเอาเงินให้เขายืม และเขาตอบแทนในรูปของดอกเบี้ย ซึ่งในโซนของการลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยปกติส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ค่อยเขาเรียกว่าได้ผลตอบแทนเนี่ยไม่ได้สูงอะไร ประมาณความเสี่ยงประมาณต่ำถึงปานกลาง แล้วตัวประกันเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับตราสารหนี้นะคะ ทุกคนรู้ไหมว่าทุกๆ ครั้งที่เราจ่ายเบี้ยประกันให้บริษัทประกันเนี่ยค่ะเขาเอาเงินไปลงทุนนะคะในส่วนของตราสารหนี้นั่นเอง แล้วก็เอาผลตอบแทนจากการลงทุนของเราเนี่ยกลับเข้ามานะคะ เป็นผลตอบแทนให้กับเรา ดังนั้นทุกคนคะ high risk high return
Return
low risk low return นะคะ ดังนั้นการลงทุนของฝั่งประกันเนี่ยเขาไม่ได้ลงทุนที่มันเป็นความเสี่ยงสูง เพราะลงทุนความเสี่ยงต่ำจากที่เอาเงินเราไปลงทุนในตราสารหนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยผลตอบแทนจะกลับมาสูงไหมคะ
ก็ไม่สูง
คิดแบบ
แต่ว่าแบบมั่นใจแน่ๆว่าฉันจะไม่ขาดทุนจากการลงทุนประเภทนี้
ใช่ เนี่ยคือข้อดีมากนะคะ